สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Love Witch นะคะ หวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำหัวข้อในอนาคตท่านจะพบรักแท้ไหมนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวม ดังนั้นถ้าไม่ตรงท่านก็ไม่ต้องรับไปนะคะ The Love Witch ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขออนุญาตเปิดดวงชะตาโชคชะตาของท่านนะคะ ในเรื่องความรักก่อนนะคะ ดูว่าณตอนนี้ ดวงชะตาโชคชะตาความรักของพวกท่านเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอนาคตนะคะขออนุญาตสิ่งเปิดโชคชะตานะคะผู้เข้ามาชมโอเค ตั้งสติดีๆนะคะ บางท่านก็เป็นคนเจ้าชู้นะคะในเรื่องความรักชอบอยู่คนเดียว ชอบให้คนเข้าหานะคะ แล้วก็ชอบสังสรรค์เป็นแนวเจ้าสำราญนะคะเดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเปิดไพ่ให้หมดเลยนะคะบางท่านก็คบกันบนโลกออนไลน์นะคะ คบรักทางไกล คบรักต่างชาตินะคะ รักเนี้ยมันเป็นรักที่ค่อนข้างว้าเหว่โดดเดี่ยวเดียวดายอะค่ะ บางพลังงานนะคะ พวกท่านก็รู้สึกเหนื่อยหนักกับความรักครั้งนี้มากๆเลย แต่ก็ยังอยากไปต่อนะคะ ก็ยังไม่เลิกอะนะคะ คือบางท่านเนี่ย รู้สึกว่าหยุดไปเงียบไป เพราะรู้สึกเหนื่อยกับความรักครั้งนี้นะคะ ก็คืออาจจะขอ เบรกก่อนนะคะ แต่ก็ยังไปต่อนะคะ ยังพร้อมที่จะไปต่อยังสู้อยู่กับความรักครั้งนี้ เพราะดูแล้วผู้หญิงของท่านที่ท่านชอบเนี่ย บางคนเนี่ย เป็นคนที่ มีคุณค่า เป็นคนที่ดีมีความเมตตา มีความสวย มีความเมตตาในตัว เป็น The Empress นะคะ บางท่านที่เข้ามาดูก็เป็น The Star นะ เป็นดารา เป็นนักร้อง เป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนสวย เป็นคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ บางท่านก็ไปทำเสริมสวยมา ทำตัวเองให้สวยนะคะ บางท่านก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก ลดหุ่น คือบางท่านก็ ทำ YouTube ใน เป็น ทำงานใน YouTube นะคะ โอเค บางท่านก็ความรักบางท่านก็รู้สึกว่าเบื่อแล้วจะไปแล้วไม่อยากรักแล้วนะคะ รักทางไกล รักทางไกลดูเหมือนว่าบางท่านน่ะก็คิดว่าจะไปแล้วเลิกแล้วไม่อยากรอแล้วก็มีนะคะ พลังงานเป็นแบบนี้นะคะ บางรักก็ขัดแย้งกันนะคะ ไม่ลงรอยกัน เพราะว่าคนของท่านอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ มีความเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ชอบที่จะหว่านเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้คนเข้าหานะคะ รักของท่านเป็นรักแบบนี้ ก็เลยทำให้ท่านรู้สึกว้าเหว่นะคะ และบางครั้งเนี่ยก็มีพลังงานว่ามีปัญหากัน แล้วก็นิ่งเงียบ บางท่านก็ ไม่ได้บล็อก แต่คือบล็อกทางด้านจิตใจไม่ติดต่อ ก็ต้องมาง้อกันอย่างเงี้ยค่ะ กลับกันไปกลับกันมาทะเลาะต่างคนต่างง้อเงียบกันไป ก็มาง้อมาส่องมาดูอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานนี้ค่อนข้างเหนื่อยหนักกับความรักนะคะ ถามว่าเลิกกันหรือยัง บางท่านยังไม่เลิกนะคะ บางท่านก็ยังคบกันอยู่ถึงจะมีปัญหากัน บางท่านก็คิดว่าจะเลิกลาจะไปแล้วนะคะ แล้วก็ เนี่ยบางท่านเป็นอะไรที่เครียดมากเลยกับความรักครั้งนี้ ไม่รู้จะทำยังไง บางท่านก็นอนไม่หลับวิตกกังวล ไม่ยอมติดต่อมา ทำไมบางท่านนิ่งเฉยอย่างเงี้ย นะคะ รักนี้เป็นรักต่างวัยได้นะคะ เป็นรักคนเก่านะคะ เป็นเพื่อน เป็นคนในอดีต เป็นคนที่เลิกลากันไปกลับมาคบกันใหม่ หรือบางรักก็หยุดนิ่งไปนะคะ ไม่ได้พูดจากัน บางท่านก็ที่หยุดนิ่งไปก็เครียดอยากจะกลับมา อยากจะกลับมาขอโทษทำยังไงดี จะขอโทษยังไงดี รู้สึกว้าเหว่เหลือเกิน อยากจะกลับมาตามอะค่ะ เพราะอะไร เพราะบางท่านมองเห็นว่าหลังจากที่เลิกลากันไปแล้ว ท่านที่จากไปกลับกลายมาเป็นว่าดูดีดูสวย ดูแบบโดดเด่นนะคะ บางท่านก็เปลี่ยนดูโดดเด่น นะอาจจะ มาโดดเด่นทำอยู่ใน YouTube หรืออะไร เพราะว่า พลังงานมีการส่องมองอะนะคะ มีการส่องมองพวกท่านทางโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ มีการมีรักที่คุยทางไกลด้วยนะคะ คุยกับต่างชาตินะคะ โอเค โอเค บางท่านก็มั่นคง บางท่านต้องการที่จะกลับมา ต้องการสร้างความมั่นคงนะคะ บางท่านก็มีพลังงาน The Sun เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ได้ทั้ง The Sun ทั้ง The Star ดังนั้นเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในสายการงานของท่าน เป็นคนที่ร่าเริงนะคะ บางท่านเนี่ย เป็นคนที่นิสัยร่าเริง เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนพูดเก่ง เป็นคนขี้เล่น เป็นคนทะเลน เป็นคนที่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ ท่านอาจจะเป็นแรงบันดาลใจของอีกท่านก็ได้นะคะ ที่เขาอยากจะกลับมาตามท่านนะคะ คือเขารู้สึกท่านเป็น The Sun เวลาเขามีพวกท่านแล้วเขารู้สึกแฮปปี้อะค่ะ เขารู้สึกมีความสุขอะนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วในอนาคต ท่านจะพบรักแท้ไหมนะคะ ในอนาคต เดี๋ยวเราไม่เก็บเดี๋ยวเราเก็บไพ่เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไพ่เก็บไว้ เพราะว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขอดูพลังงานนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าไง ในอนาคตนะคะ ในอนาคตพวกท่านจะพบรักแท้ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าอะไร บางท่านก็เป็นนักดนตรีนะคะ ชอบเล่นดนตรี ชอบร้องเพลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าบางท่านนะคะให้ท่านตื่นรู้กับจิตวิญญาณของท่านก่อนนะคะบางท่านนะเครียดมากเลยนอนไม่หลับนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะให้ท่านเนี่ยไปฟังเพลงนะคะแล้วก็ทำใจ บางท่านก็ให้ไปเดินออกกำลังกายหรือไปทำโยคะหรือไปนั่งสมาธิฟังเพลงเบาๆนะคะอย่าคิดมากกับเรื่องความรักครั้งนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแบบนี้นะคะ ดังนั้น บางท่านเนี่ยที่นอนไม่หลับเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่ายังไง ความรักพวกท่านในอนาคตจะเป็นยังไง trust โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้ท่านเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นว่ารักแท้มีอยู่จริงนะคะ ให้เชื่อในเซนส์ของพวกท่าน ว่าวันหนึ่งพวกท่านจะเจอรักแท้อันดับแรกก่อนเลยพวกท่านต้องเชื่อก่อนนะคะ มั่นใจเชื่อว่าวันหนึ่งท่านต้องเจอรักแท้ เพราะเหมือนการ manifest ถ้าท่านเชื่อท่านจะได้นะคะ เพราะว่า มองดูแล้วเหมือนบางคนเนี่ย หมดหวังกับความรักไปแล้วนะคะรู้สึกเหนื่อยหน่ายรู้สึกท้อแท้รู้สึกแบบ ผิดหวัง รอแล้วก็ไม่มีข้อความตอบกลับมานะคะบางท่านน่ะดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้ฉันเชื่อนะคะ เชื่อก่อนนะคะ โอเค ดูซิว่าในอนาคตท่านจะพบรักแท้ไหมนะคะ ในอนาคตท่านจะพบรักแท้ไหม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดดวงชะตาของท่าน Your connection โอเค บางพลังงานนะคะ บางพลังงานท่านอาจจะต้องกลับไปคบกับคนเก่านะคะ ความรักนั้นของท่านไม่สามารถตัดขาดกันได้นะคะเพราะว่ามันเป็นรักนิรันดรนะคะไม่สามารถที่จะ it's unbreakable โอเคไม่สามารถตัดขาดกันได้เพราะตะกี้มันได้6ถ้วยนะคะดังนั้นรักเนี้ยบางรักเนี่ยถึงจะมีปัญหากันแต่ท่านก็เลิกลากันไม่ได้ท่านจะกลับมาคืนดีกันนะคะก็จะมี บางพลังงานก็อาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะมีรักใหม่นะคะ เขาบอกว่าให้ท่านเนี่ย พร้อมนะคะเปิดใจ ให้จักรวาลทำงานนะคะ เปิดใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานกับความสัมพันธ์นะคะ ท่านอย่าเร่งรีบนะคะ รักแท้ของท่าน ท่านจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามเวลาจักรวาลนะคะ แล้วรักใหม่ของท่านจะมีพลังงานที่ค่อนข้างดึงดูดกันนะคะ ซึ่งกันและกัน ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ให้ท่าน รอจักรวาลทำงานในความสัมพันธ์พวกท่านนะคะ อย่าได้เร่งรีบกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อย่าได้เร่งรีบ ให้รอ รักแท้ของท่าน ท่านต้องรอเวลานะคะ รักแท้ของท่านนะคะ ตอนนี้ยังไม่พบนะคะ ยังต้องรอที่จะพบเจอในอนาคตนะคะ รอที่จะพบคนนี้ รักบางท่านจะเป็นรักทางไกลนะคะ จะเป็นรักที่มาจากทางไกล อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน อาจจะอยู่กันคนละจังหวัด อาจจะเป็นรักต่างแดนนะคะ บางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นรัก มีเรือเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะต้องข้ามน้ำข้ามทะเล บางท่านก็อาจจะเป็นรักกับทหารเรือ หรือรักกับคนที่ทำประมง หรือรักกับคนที่ติดทะเล อยู่มีบ้านติดทะเลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันเป็น distance นะคะ มันเป็นรัก ทางไกลนะคะ อนาคตของท่าน ที่ท่านจะเจอรักแท้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางด้านน้ำนะคะ คนนี้อาจจะทำเกี่ยวกับน้ำเป็นมีที่บอกค่ะ มีอาชีพทหารเรือหรืออะไรแบบนี้นะคะ รักของท่านในอนาคต ที่จะเข้ามานะคะ แล้วเป็นยังไงต่อ บางท่านก็เป็นเด็กเห็นไหมคะ มีพลังงานเด็กๆเข้ามา ดังนั้นบางท่านเนี่ยจะเจอรัก ต่างวัยนะคะ รักเด็กก็คือหมายความว่า มีพลังงานเด็กอะค่ะ พลังงานเด็กอาจจะเด็กกว่าท่านนะคะ แล้วก็อาจจะเจอรักแท้ของท่านก็อาจจะเป็น รัก ของคนที่ทำงานในด้านศาลอัยการราชการ ผู้ถือกฎหมาย อันนี้ได้หมดเลยนะคะ บางท่านเนี่ยก็จะเป็นรักกับ ผู้หญิงที่อาจจะอายุมากกว่าท่านนะคะบางท่านก็ถ้าเป็นท่านผู้ชายก็อาจจะเจอรักที่เด็กกว่านะคะรักแท้ของท่านเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมอัยการศาลตำรวจทหารข้าราชการได้หมดเลยนะคะ แล้วรักนี้จะเป็นรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ท่านนะคะเป็นกิฟต์ โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบรักนี้ให้ท่านโดยที่ท่านไม่คิด ว่ารักนี้ท่านจะพบเจอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้ว ไพ่จะบอกยังไงกับความรักของท่านเอง อนาคตของท่านท่านจะพบเจอรักแท้ไหม บางพลังงานจะต้องกลับไปหาคนเก่านะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคชะตาดวงชะตาของผู้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะให้ท่านตั้งสติดีๆนะคะ เพราะบางท่านอาจจะไม่ได้ตั้งสติดีนะคะ ไพ่จึงไม่ตอบนะคะ แต่ ไพ่ตอบว่าท่านจะเจอรักนะคะรักทางไกลรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มานะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ได้ตอบนะคะว่า เป็น true love หรือเปล่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักนี้จะเป็นยังไง โอ้ ท่านจะสร้างบ้านด้วยกัน Foundation Achievement บางคนก็จะมีครอบครัวด้วยกันนะคะสร้างบ้านเป็นครอบครัวเห็นไหมคะรักครั้งใหม่ของพวกท่านเนี่ยน่าจะเป็นรักแท้เพราะท่านจะสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันนะคะ โอ้ Destiny เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้ำนะคะว่าให้พวกท่านปล่อยให้โชคชะตาทำงานนะคะรักแท้ของท่านจะมาจากโชคชะตานะคะวันหนึ่งท่านจะเจอรักแท้นะคะ ที่โชคชะตานำพาให้ท่านมาพบผู้นี้นะคะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้ท่านรอนะคะ ให้รอรักนี้ ถ้าท่าน รีบเร่ง จะไม่ใช่รักแท้นะคะ ดังนั้น ขอเปิดพลังงานนะคะ ท่านจะพบรักแท้ โชคชะตาจะพารักแท้มาให้ท่าน แล้วรักแท้ของท่าน ท่านจะสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ พลังงานนะคะ มีพลังงานที่ รักทางไกลนะคะ ที่ The Love Witch บอกไปแล้ว รักต่างวัย ผู้หญิงบางท่านก็จะเป็นรักที่ผู้หญิงอายุมากกว่านะคะ บางท่านรักแท้ของท่านก็จะทำงานเป็น อัยการศาลนะคะ ข้าราชการ ผู้มีอำนาจได้นะคะ โอ้โห ท่านได้ Victory ดังนั้นสิ่งที่ท่านขอ รักแท้ที่ท่านขอนะคะ จักรวาลกำลังทำงานให้พวกท่าน ถ้าท่านขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พบรักแท้นะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกว่า คำตอบนั้นคือ โชคชะตาจะนำพารักนั้นมาให้ท่านนะคะ Have faith เชื่อมั่นและศรัทธา ในรักแท้นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะคะ ก่อนอื่นพวกท่านต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในรักแท้ก่อน ถ้าท่านไม่เชื่อ ในรักแท้ ท่านก็จะไม่พบเจอรักแท้นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก Have faith Have faith แปลว่าศรัทธาในรักแท้ก่อนนะคะ แล้วท่านก็จะพบเจอในรักแท้นั้นนะคะ ดังนั้นขอให้พวกท่านรอโชคชะตานำพามานะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ รักแท้เกิดขึ้นทางด้าน ความรู้สึก จากใจนะคะ รักแท้ไม่เกิดจากการไล่ล่านะคะ รักแท้เกิดจากความเข้าใจ รักแท้เกิดจากความรู้สึก เกิดจากความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถึงสามารถเป็นรักแท้นะคะ รักแท้ไม่ได้เกิดจากเรือนร่างในความสวยงามนะคะ ดังนั้น The Love Witch ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในรักแท้ ให้ท่านเชื่อและศรัทธาในรักแท้ แล้วท่านจะพบเจอในรักแท้นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมานะคะ The Love Witch ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe The Love Witch รักทุกท่าน ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเราพบกันคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ